แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เอ๊สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณเจมส์และคุณคิมแล้วนะคะอ่ะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ค่ะอ่ะโอเค ตอนนี้เราได้ยินเสียง
อ่าได้ยิน
อ่าได้ยินแล้วครับ
กันแล้วนะคะโอเค
แล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องบอกว่าแฟนๆตื่นเต้นมาก เพราะว่า ทุกคนนะคะ รอคอยคุณทั้งสองคนมาก เขาบอกว่าแฟนๆคือบอกว่าดีใจมากที่ในที่สุดคิมกับเจมส์ก็ได้มาเล่นละครด้วยกันอีกแล้ว เออแล้วเรื่องนี้เนี่ยแฟนๆบอกว่าคือเราอะไปอ่านคอมเมนต์มาเยอะมากโดยเฉพาะใน Twitter นะคะ แฟนๆทั้งไทยทั้งต่างชาติเนี่ยบอกว่ารักคู่เจมส์กับคิมมาก ดังนั้น เราอยากรู้
อ๋อ
ตอนนี้นะคะ เราเป็น Live from home เนาะแฟนๆเขาก็อยากรู้ค่ะว่าช่วงเนี้ยทั้งคู่เป็นยังไงบ้างทำอะไรได้ข่าวมาว่าอย่างคิมอย่างเงี้ยชอบแบบปลูกดอกกุหลาบเหรอคะ
ค่ะ
ช่วงนี้ปลูกกุหลาบเยอะจริงไหมคะ
จริงค่ะก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรทำแล้วก็อยู่บ้านเฉยๆก็เลยเป็นคนที่ชอบกุหลาบอยู่แล้วค่ะเป็นคนที่ชอบดอกไม้ก็เลยอ่ะลองมาปลูกซะเลยแล้วปลูกตอนแรกที่หวังว่าจะแบบจะขึ้นดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปลูกปลูกมาอ้าวขึ้นซะงั้นอะไรอย่างเงี้ยพอขึ้นก็ได้ลุ้นว่าเขาจะแบบคลอดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีอะค่ะตอนนี้ก็จะมีประมาณแปดต้นแล้วค่ะ
โอ้ก็เป็น activity ในช่วงนี้เนาะที่อยู่บ้านอะมาพูดถึงเจมส์บ้าง
แต่
เจมส์เองบอกว่าเป็นพ่อบ้านการละครเหรอคะ ใช่ไหมเราอยู่บ้านเราเราดูละครใช่ไหมคะช่วงนี้หรือว่าเรามี activity อื่นๆไหมยังไง
คือก็ดูละครอยู่แล้วครับปกติ เดี๋ยวเรา เรื่อยเพราะว่า หนึ่งอยู่บ้านด้วยก็ดูละครทางช่องสามนะครับไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องสองเสน่หาหรืออะไรหรือกี่เรื่องกี่เรื่องก็ดูตลอดครับแล้วก็ ก็คือซีรีส์ ครับ
อืมจริงๆช่วงเนี้ยก็ไม่ใช่แค่เจมส์นะคะที่ติดละครงอมแงมแฟนๆทั้งบ้านก็ติดละครช่องสามกันงอมแงมเหมือนกันโดยเฉพาะสองเสน่หาที่กำลังแซ่บแบบสาม อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนแบบว่าเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอแล้วที่เหลือมันจะเป็นยังไงอะขอเจาะไปที่ character ที่แต่ละคนได้รับกันก่อนดีกว่าค่ะในเรื่องนี้คิมเนาะเล่นเป็นฝาแฝดใช่ไหมเดือนหยาดกับพี่ลาดลักษณ์อยากรู้ว่าความยากในการรับบทนี้ค่ะคิมคิมรู้สึกว่ามันแบบยากและท้าทายขนาดไหนคะ อ่ะพี่คิมพี่คิมหายไป อ่ะถ้างั้นระหว่างนี้เราคุยกับพี่เจมส์ก่อนละกันในการรับบทวาริศค่ะพี่เจมส์ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยพี่เจมส์เล่นกับนางเอกฝาแฝดอีกแล้วเออซึ่งแฟนๆคาดหวังมากว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยคุณวาริศคะเขาฉลาดตั้งแต่ต้นเรื่องเลยอ่ะเป็นยังไงบ้างให้พี่เจมส์พูดถึงบทบาทของพี่เจมส์นิดนึงค่ะ
คือผมว่าคุณวาริศเขาเขา เขาเป็นคนที่ช่างสังเกตครับเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็เอ่อไม่ใช่ว่าเขาฉลาดกว่าใครหรอกครับแต่ผมว่า เขาเป็นคน รู้ทันแล้วเขาเป็นคนที่เอ่อเก็บดีเทลเล็กน้อยๆเอ่อสำหรับทุกคนนะครับด้วยอายุของเขาอายุของการที่เขาเป็นคนที่ทำงานมาแล้วแต่งงานมาแล้วรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยเขาเลยเหมือนมีวุฒิภาวะที่จะเห็นอะไรมากกว่าคนอื่นๆมากกว่า
อื ม
character ที่ผ่านมาจะใช้คำนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมาเราอาจจะตอนเล่นกัสลองคนเราอาจจะไม่ไม่เห็นถึงความแตกต่าง แต่ก็อย่าลืมว่ายุคตอนนั้นมันไม่ได้เจอกันทุกวันมันไม่ได้มี โซเชียลมีเดียมันไม่ได้มีอะไรอย่างงี้มาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นคุณวาริศในยุคปัจจุบันเรามีโซเชียลมีเดียเราเรามีเราทำงานสื่อบันเทิงแล้วเราก็ถ่ายรูปมันทุกอย่างมันมันมี detail ของของคนที่ของการเอ่อของตัวละครนะมันเยอะกว่ามันก็เลยทำให้คุณวาริศมั่นใจได้ง่ายว่าเอ้ยคนไหนคือคนไหนแล้วเขาเป็นฝาแฝดกันแล้วคนไหนมาใน ตัวละครแต่ละตัวเดือนหยาดพี่ลาลาเขามีความแตกต่างกันยังไงมันเลยชัดเจนตรงนี้ครับ
อืม อืมก็คือเราก็ดูจาก character ของแต่ละคนเอาถึงจะแยกความแตกต่างได้ใช่ไหมคะทั้งน้ำเสียงเอยอะไรเอยด้วยที่เขาจะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยคือทุกคนจะบอกว่าเนี่ยเดือนหยาดกับพี่ลาดลักษ์อะเขาต่างกันจริงๆคนนึงจะแบบนิสัยนึงให้เห็นเลยน้ำเสียงท่าทางการพูดอันนั้นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เอ่อวาริศเขาใช้ในการแยกจุดสังเกตของทั้งสองคนถูกไหมคะ แล้วเราก็
ถูกต้องครับถูกต้อง
ค่ะแล้วแล้วตัวเจมเองอะค่ะรู้สึกว่าในบทของวาริศเนี่ยโอเคสาม อี พี เนี่ยต้องบอกว่าแฟนๆบอกว่าเฮ้ยเจมแบบเล่นเป็นคุณวาริศได้น่ารักมากแบบเป็นแบบรอยยิ้มละมุนตกสาวๆอยากรู้ว่าต่อจากนี้ไปอะค่ะคุณวาริศจะมีอะไรให้เราแบบได้ลุ้นได้ติดตามหรือจะมีปมอะไรที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างนี้ไหมคะ
เดี้ยง
เจมเจมได้ยินไหมคะค่ะ
คือว่าหลังจากนี้ครับคุณวาริศเขาจะ ได้ยินครับคือหลังจากนี้คุณวาริศก็จะมี เอ่อนอกจากงานที่เขากำลังทำอยู่ก็คือละครเรื่องแรกของเอ่อเดือนหยาดในกับค่ายของเขานะครับเขาก็จะ เอ่อพัฒนาความสัมพันธ์ของเขากับพี่ลาดรักไปเรื่อยๆครับ เอ่อแต่ทีนี้คือก็ต้องดูว่าความสัมพันธ์หรือว่าอะไรๆต่างๆที่คุณวาริศพยายามพัฒนาเนี่ยครับจะมีอะไรมา มาเป็น กำแพงระหว่างความรักครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของ เอ่อชีวิตส่วนตัวที่ผ่านมาของคุณวาริศอะไรอย่างเงี้ยก็จะเหมือนกลับมาหลอกหลอนเขานิดนึงทำให้ชีวิตรักของเขากับพี่ลารักเนี่ยมันมันไม่ smooth ใช่ครับก็ก
อืม็
อยากฝากให้ให้ดูด้วยว่า อุปสรรคในชีวิตของคุณวาริศจะมีอะไรอีกบ้างนะครับทุกอย่างไม่ได้ง่ายไป
อืม
ไม่ได้ง่ายเสมอไปหรอกครับ
ซึ่งซึ่งสาม อี พี แรกเราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยชิลๆคุณวาริศไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยแต่ว่าหลังจากนี้เนาะมาลุ้นกันอ่ะพี่คิมกลับมาอยู่กับเราแล้ว
อาจจะเป็นห่วงอาจจะน่าเป็นห่วงที่สุดก็ได้ครับผม
<laughs> ก็ไม่แน่ก็ก็ก็ไม่แน่ใช่ไหมคะก็ไม่แน่ อืม อ่ะ
พี่คิมกลับมาแล้ว
อ่ะพี่คิมพี่คิมกลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวนะคะอ่ะโอเค
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้วค่ะ
โอเค
เย้
ค่ะ
<laughs> อ่ะเนื่องจากว่าเราเป็น Live from home นะทุกคนมันก็อาจจะยังติดขัดนิดหน่อยเนาะอ่ะไม่เป็นไร
อ๋อ ใช่ช่วงนี้
ค่ะอ่ะ
คนน่าจะใช้เน็ตเยอะ
จริงค่ะจริงเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่คิมต่อเนาะอ่ะพูดถึง
ค่ะ
character ค่ะพี่คิมของเดือนหยาดกับพิลาลักษ์เขาต้องมีความแบบเป็นฝาแฝดที่ต่างกันสุดขั้วมากๆพี่คิมมีการแบบ design character ในในแบบของเรายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็มีก่อนที่จะก่อนที่จะเปิดกล้องอะค่ะก็จะมีการไปเวิร์กช็อปกับครูง้ออะค่ะเรื่องเรื่อง character เนี่ยแหละ ก็ มีการไป read through อะไรอย่างนี้กับเอ่ออนาด้วยอะค่ะแล้วก็แบบก็ช่วยกันสร้าง character ว่าทำยังไงให้สองคนน่ะต่างกันอย่างเงี้ยเราก็เลยมา มาตกลงกันที่ว่าโอเคเดือนเนี่ยเขาเขาเป็นคนที่ character ค่อนข้างที่จะดุแล้วก็เอ่อ มีความเอาแต่ใจตัวเองเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยจะต้องมีเสียงแบบที่มันฉับขาดที่มันแบบเวลาสั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะกลัวเขาวีนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยต้องเป็นเสียงต่ำจะได้ดูดุแล้วก็ข่มข่มผีได้เพราะว่าผีต้องอยู่ใต้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพีเนี่ยก็จะต้องแบบก็เลยสร้าง
อืม อืม
character ให้เป็นคนสดใสก็คือเป็นเสียงคิมเบอร์รี่เนี่ยแหละเพราะว่าคิมก็เป็นคนที่เสียงสูง อืมก็ก็ต้องเป็นเสียงสดใสสดใสแล้วก็ character สองคนเนี่ยก็จะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยคนนึงก็จะเป็น feel แบบสีสีเขียวรักธรรมชาติอ่าเป็นคนที่รักครอบครัวมากดูเหมือนจะเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนโยนมากๆเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว ในขณะเดียวกันกับตัวเดือนหยาดเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่บอกก็คือแบบเห็นแก่ตัวเอ่อมีปมก็คือจริงๆเป็นเด็กมีปัญหาแหละแล้วก็จะค่อยๆเพิ่มทวีคูณความแบบ เอ่อ เอาเขาเรียกว่าอะไรอะ ความเป็นเด็กมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆอะค่ะแล้วก็จะไปถึงจุดที่แบบ อาจจะมีจิตจิตนิดนึงอะไรเงี้ยต้องต้องรอดูไปอะค่ะ character ของสองคนนี้ก็คือมันก็ยาก แต่มันก็ยากต่างกันค่ะ
ค่ะซึ่งความท้าทายนอกจากในในเรื่องของการปรับอารมณ์ของแต่ละตัวละครที่คิมจะต้องถ่ายทอดออกมาค่ะแล้วการถ่ายทำเรารู้สึกว่าอะไรที่มันท้าทายมากๆค่ะในการรับบทนี้ค่ะ
ท้าทายเหรอคะ มันก็คือถ้าเป็น character ของเดือนเนี่ยมันก็ท้าทายตรงที่แบบเล่นร้ายว่าเราไม่เราไม่เคยเล่นร้ายขนาดนี้แล้วร้ายแบบ ร้ายมากแล้วก็ต้องแบบต้องโปรยเสน่ห์ต้องเป็นคนที่ร้ายด้วยมีเสน่ห์ด้วยแล้วก็เป็นคนที่ต้องวางแผนซ้อนแผน อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะมันจะไม่ใช่ร้ายแบบ plain มันมีเรื่องราวมันมี background มันมี story มันมีที่มาที่ไปว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของของตัวพีเนี่ย ท้าทายตรงที่ว่าเวลาพีอ่ะต้องปลอมเป็นเดือนอีก
อืม
อ่าก็คือพีต้องปลอมตัวเป็นเดือน ไปเล่นละครไปทำงานแทนเดือนต้องเป็นเดือนจริงๆแต่ทำยังไงให้เล่นเป็นยังเป็นพีอยู่ ในคราบของเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าเอ่อแฟนๆนะคะชมคิมเยอะมากเขาบอกว่าเนี่ยตอนที่พีอ่ะไปปลอมเป็นเดือนอ่ะเหมือนคิมอ่ะเล่นเป็นตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมีความแบบน่ารักอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยเช่นซีนที่แบบไปถ่ายปกลุกไลมีเดียอย่างเงี้ยเขาบอกว่าอุ๊ยเนี่ยคิมอ่ะเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความน่ารักมาก
ค่ะ ก็เป็นงานที่ถนัดค่ะ comedy
<laughs> เราเรามาสายนี้เรามาสายนี้เนาะไม่แต่คือในส่วนของที่ที่คุณเป็นเดือนหยาเนี่ยคุณก็ร้ายไปสุดจริงๆนะตอนเนี้ยคุณเดินตลาดไม่ได้แล้วนะคะคุณคิมน่ากลัวมากค่ะทุกคนพร้อมค่ะ
ค่ะ ใช่
โอ
หน้าทุเรี้ยนด้วยค่ะก็ก็กลัวเหมือนกันโชคดี
จะซื้อทุเรียนไปฝากนะครับคิม
<laughs>
เนี่ยให้กินใช่ไหมไม่ได้จะเอามาฟาดใช่ไหม
ซื้อให้กินครับเหมือนตอนที่ซื้อให้ที่กองถ่ายครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อดีดี
อ่ะก็ก็เลี้ยงดูกันอย่างดีอ่ะเป็นกองที่น่ารักพูดถึงกองละครของเราค่ะต้องบอกว่าเป็นกองที่อบอุ่นมากถูกไหมคะมีนักแสดงมากฝีมือมากมายอยากให้พูดถึงการร่วมงานกันกับ
ค่ะ
กอล์ฟพิชยะเป็นยังไงบ้างน้ำหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะพี่น้ำชาอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยแต่ละคนอ่ะแซ่บๆฮอตๆกันทั้งนั้นเลยบทนี่แบบอือหือสีปากทุกฉาก พูดถึงกอล์ฟก่อนเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ พี่ก๊อฟคิมไม่เคยร่วมงานกับพี่ก๊อฟค่ะก็เพิ่งมาเจอเรื่องนี้เรื่องแรกค่ะก็เอ่อ เออตอนแรกก็ก็นึกภาพไม่ออกว่าพี่ปั๊บจะเล่นร้ายได้หรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเล่นพอเข้าฉากกับเขาอะ มันสนุกดีอะค่ะมันเหมือนแบบ มันเหมือนแบบตีตีเทนนิสอะคือรับส่งกันแบบดีมากแล้วเขาก็เขาก็มีความร้ายคือ
อืม ค่ะ
character ของตัวเป้เนี่ยต้อง ต้องเลวเป็นผู้ชายที่เลวอะ เออซึ่งเขาก็ทำได้ดีแล้วแล้วส่งมาถึงตัวเดือนได้ดีมากแล้วก็ character ของตัวเป้เนี่ยก็เป็น ปมที่ใหญ่มากๆของเรื่องนี้เหมือนกัน อืมส่วน น้ำหนึ่งน้ำหนึ่งก็คือก็หลุดออกมาจาก comfort zone ของตัวเองเหมือนกันในเรื่องนี้เพราะว่าต้องเปลี่ยน
ค่ะ
character เป็นผู้หญิงเป็นคุณหนูเอาแต่ใจตัวเองแต่ต้องมาฟาดกับเดือนซึ่งเดือนอ่ะคือเป็นคนที่มือไวมาก ก็ จะต้องโดนตบตลอด <laughs> ตบไม่เคยทันเดือนแต่ว่าเออแล้วก็แล้วก็จะมีวันวันนี้ค่ะที่แบบ เดือนโดนโดนจับตัวไป ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเดือนจะออกมายังไงจะออกมาได้หรือเปล่า
อืม
ส่วนพี่น้ำชาเนี่ยเราก็เคยร่วมงานกันมาแล้วเรื่องเพียงชายเนาะสามคนเคยร่วมงานกันมาแล้วก็สบายอะค่ะว่าเรา
อืม ก็กลับกลับมาเจอกันเหมือนเป็น reunion
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่เจมส์ล่ะคะพี่เจมส์ร่วมงานพี่เจมส์จะเหมือนเข้าฉากกับพี่น้ำชาตลอดเลยใช่ไหมคะพูดพูดถึงพี่น้ำชาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับคือ ใน part ของผม ใน part ของผมก็จะเข้าฉากกับทางพี่น้ำชาแล้วก็พี่กบทรงสิทธิ์ค่อนข้างเยอะครับคืออย่างที่ผมได้พูดไปตอนต้นว่าคุณวาลิเขาก็จะมี มีชีวิตของเขาที่เขาผ่านมาหลายปีนะครับก็คือประสบการณ์ค่อนข้างเยอะ ทีนี้คือน้ำชาในเรื่องเนี่ยคือเล่นเป็นอดีตภรรยาของของคุณวาริศครับทีนี้มันก็จะมีฉากเรื่องของ
อืม
Family เรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของอดีตที่คุณวาริศเขาเขายัง จัดการได้ไม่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 เสร็จสิ้นแล้วก็มาเอฟเฟกกับ เรื่องปัจจุบันของเขาก็คือพิราชรักครับทีนี้พี่น้ำชาเนี่ยคืออย่างที่คิมได้บอกไปเราเคยร่วมงานกันแล้วตอนนั้นเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษอายุของพวกเราก็จะน้อยกว่านี้ในในใน ในเรื่องนะครับแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่มันโตขึ้นมาครับมันเป็นเรื่องที่มันแต่งงานแล้วมันเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมันก็ทำให้การการร่วมงานมันสนุกขึ้นตรงที่ว่าเราเคยทำงานกันมาก่อนแล้วแล้วเราก็สนิทกัน
ค่ะ
อืม
แล้วก็คิดถึงในการทำงานซึ่งกันและกันพอได้มาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่มันผมรู้สึกว่าผม
อืม
happy แล้วก็ดีใจที่ได้ได้ได้ร่วมงานกับทั้งพี่น้ำชาแล้วก็คิมอีกรอบหนึ่งครับส่วนอย่างที่บอกพี่กบทรงสิทธิ์ก็เป็นตัวละครอีกท่านหนึ่งที่ที่มีผลมากๆเพราะว่าเขาเป็นคุณอาของวาริสเขาเองก็จะมี
อืม
ค่ะ
มี storyline ของเขาเหมือนกันซึ่งเรายังไม่พูดถึงเราให้เราให้คนดูติดตามดีกว่าครับ
ซึ่งเรื่องเนี้ยทุกทุกตัวละครเนี่ยมีความสำคัญหมดเลยแบบว่าช่วยแบบทุกคนอ่ะเป็นคนแบบว่าช่วยทำให้เรื่องมันแบบกลมกล่อมแล้วก็น่าติดตามแล้วก็น่าสนใจแล้วก็แบบเหมือนสร้างความตื่นเต้นอ่ะเป็นเรื่องที่เหมือนกับเราดูอ่ะเราจะนั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยไม่ได้เราต้องแบบว่าเฮ้ยอะไรอ่ะแบบเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาอ่ะซึ่งแฟนๆก็ถามมาว่าเฮ้ย ดูอย่างเงี้ยมันจะมีฉากแบบหวานหวานฟินฟินๆของแบบเจมส์คิมให้เราได้ลุ้นไหมนะยังไงแบบช่วยมี spoil spoil นิดนึงได้ไหมคะ
อืม
มีมีอยู่แล้วครับ
มีมี
มีมีทั้งทั้งหวานแล้วก็แล้วก็ไม่หวานก็มีครับ
มีเยอะเลย
หวาน
<laughs> มีทั้งหวานมีทั้ง
เออ
ขม
เผ็ดใช้คำนี้ดีกว่ามีทั้งหวานทั้งเผ็ดครับผมอยากอยากให้ติดตามดูเอ่อผมกับคิมกลับมาร่วมงานกันเนี่ยยังไง ผมว่าต้องมีเอ่อฉากที่คุณผู้ชมติดอยากอยากจะดูอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่ารูปแบบในการนำเสนอก็อาจจะไม่เหมือนเรื่องที่แล้วอาจจะเป็นอีก feel นึงครับด้วยตัวละครที่แตกต่างกันไปพี่รารักก็ไม่เหมือนกับ
อืม ค่ะ
คุณอนุสนียา คุณวาลิศก็ไม่ไม่เหมือนกับหมอสัตวรรษทีนี้มันก็จะต้องมี มีเทคนิคมี มีกิมมิคของของแต่ละตัวละครครับผม
อืมอ่ะเนื่องจากวันนี้นะคะเวลาเราน้อยมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมพร้อมไปดูละครและอีกแป๊บหนึ่งเราจะได้ดูละครไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับสองเส่น่หา
ใช
อี พี สี่เนาะอ่ะสาม อี พี ก็แซ่บๆ spoil ได้ไหมคะฝากหน่อยว่าคืนเนี้ยเราจะต้องแบบอุ๊ยต้องตามลุ้นอะไรกันบ้างอ่ะให้แฟนๆได้เตรียมความพร้อมกันสักหน่อยค่ะ
ผมขอบอกว่าคืนนี้นะครับจะได้เห็นคุณวาลิศนะ เริ่มเข้าสู่ความจริงที่เขาอยากจะรู้ครับว่าตกลงเธอคือ เดือนหยาดหรือเธอคือพิราชรักครับ
อ่
มันคือความจริง
อ๋อ
า
ที่คุณวาลิศถามมาตลอดตั้งแต่ตอนที่ตอนหนึ่งนะครับแล้วเมื่อเขารู้ความจริงแล้วอ่ะ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปทางด้านไหนและอะไรจะเกิดขึ้นกับเดือนหยาด กับเป้นะครับซึ่งตอนนี้อย่างที่ได้ดูไปเมื่อวานนี้ไม่อยาก spoil แต่ว่า spoil หน่อยแล้วกันครับว่าเขาถูกจับตัวกันไปเขาหายตัวกันไปครับ
อืม
อืมอืม
อ่าใช่ไหมคิมหายตัวไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือตัวตัวเดือนหยาดหายไป แล้วเอ่ออยากให้ทุกคนรอดูนะคะว่าเดือนเขาจะออกมายังไงแล้วก็จะมีใครมาช่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่อส่วนตัวพีเนี่ยก็จะต้องปลอมตัวเป็นเดือนซึ่งรอบเนี้ยคือการแบบถ่ายแบบอะไรเงี้ยก็อาจจะง่าย นิดนึงก็มีโป๊ะโป๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ค่ะ
สำหรับคืนเนี้ยมันจะมีการไปปลอมตัวถ่ายละคร
อื
เป็นเดือนหยาด
ม
เป็นเดือนหยาดเล่นละคร
อืม
แต่เป็นตัวพีก็ก็จะมีความงงๆแล้วก็อยากให้ฝากดูเพราะว่าตอนที่เล่นก็ค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยอะค่ะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะ
อืมก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคนก็ส่งกำลังใจกันเข้ามาได้นะคะให้กับสองเสน่หานะคะทุกคนทุ่มเทตั้งใจมากๆกว่าจะออกมาเป็นผลงานที่ดีๆให้คุณผู้ชมนะคะได้รับชมเป็นความสุขของคุณผู้ชมนั่นเองอ่ะสุดท้ายค่ะในช่วงนี้เนอะแบบในช่วงที่เราเจอกับเอ่ โรคระบาดนะคะของไวรัสโคโรนา สิบเก้า เนาะอยากให้พี่เจมส์กับพี่คิมค่ะช่วยส่งกำลังใจให้กับแฟนๆช่องสามสักนิดนึงค่ะ อ่ะเริ่มเริ่มที่พี่คิมดีไหมคะ
ได้ค่ะก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะให้กับแฟนๆที่ทุกคนที่ที่ต้องอยู่บ้านหรือสำหรับใครที่ต้องกักตัวหรือว่าสำหรับใครที่ยังต้องออกไปทำงานอาจจะเลือกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะคิมรู้ว่ามันก็คงจะไม่ได้ง่ายแต่ว่ายังไงก็อย่าลืมใส่แมสนะคะพกเจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ไปทุกที่นะคะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากใครที่สามารถใส่แมสสองชั้นก็ก็ดีเหมือนกันก็จะปกป้องตัวเองได้ดีขึ้นแล้วก็ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้านกันนะคะ
ค่ะ
เช่นกันครับก็เหมือนที่คิมพูดแหละครับผมว่าคิมได้ พูดได้เคลียร์มากแล้วว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับช่วงนี้ก็อย่าลืมถ้ามีโอกาสอยู่บ้านก็ ออกกำลังกายนะครับทานอาหารที่ดีบำรุงตัวเองเพิ่มเพิ่มความแข็งแรงให้กับร่างกายของตัวเองนะครับแล้วก็ดูละครทางช่องสามด้วยนะครับอย่าลืมดูละครของพวกเราด้วยสองเสน่หานะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ดู อี พี หนึ่ง สอง สามไม่ทันนะครับก็สามารถดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชันนะครับผมแอปพลิเคชันก็คือ ซี เอส สาม plus นั่นเองนะครับ
อ่าขายของให้ด้วยเลิฟ
ดูได้ ดูได้ทางเดียวนะครับทางช่องทางอื่นย้อนหลังไม่มีดูได้ทางแค่ ซี เอส สาม plus นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
เอ อได้ค่ะวันนี้ก็สุดท้ายค่ะสุดท้ายท้ายสุดจริงๆค่ะเราอยากจะขอให้พี่คิมนะคะกับพี่เจมส์อ่ะช่วยส่ง mini heart หน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้แฟนๆนะคะ capture ไปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะเพื่อให้กำลังใจเนาะอ่ะหนึ่งสองสามด้านล่างอ่ะทุกคนแคปกันไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เจมส์นะคะขอบคุณพี่คิมค่ะที่ให้เวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวเรารอถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันดีขึ้นเนาะเราอาจจะได้มาไลฟ์ด้วยกันที่สตูนะคะก็
ขอบคุณค่ะ
ฝากแฟนๆด้วยค่ะละครสองเสน่หานะคะทุกวันพุธพฤหัสบดีนะคะสองทุ่มครึ่งช่องสามกดสามสิบสามและเหมือนที่พี่เจมส์พูดไปเมื่อกี้เลยค่ะถ้าดูไม่ทันเนาะจริงๆอ่ะหรือจะดูสดพร้อมกันก็ได้ค่ะทางสาม plus นะคะทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันใครยังไม่มีก็ไปดาวน์โหลดกันได้ค่ะสำหรับแฟนๆนะคะที่รับชมอยู่เราก็ขอขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้พวกเรานะคะสำหรับวันนี้ค่ะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมค่ะติดตามข่าวสารกิจกรรมดีๆนะคะของละครช่องสามและดาราในดวงใจของทุกคนนะคะทุกโซเชียลมีเดียของ
อืม
ซี เอส สาม Thailand ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Twitter และตอนนี้เรามี TikTok อย่าลืมไปกด follow กันเยอะๆนะคะวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะรักษาสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ